ไปไปชมคอนเสิร์ตนะคะ Mariah Carey นะคะ The Celebration of Mimi Live in Bangkok นะคะ บอกก่อนพิเศษสุดค่ะ
ใช่
ตอนนี้พิเศษนะ มี PPKrit ค่ะ จะมาขึ้นเวทีในฐานะของ Special Guest Opening Act นะคะ เพื่อสร้างสีสันให้กับแฟนเพลงนะคะ สามารถติดตามนะคะ หรือจองบัตรไปที่ ศูนย์สอง นะคะ สี่ศูนย์ห้า แปดแปดหนึ่งแปด นะคะ หรือว่านะคะซื้อบัตรไปที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์เลย จะมีนะคะน้อง PPKrit มาขึ้นเป็น Opening Act นะคะ
ใช่ค่ะ
ในงานคอนเสิร์ตนี้ซึ่งจัดขึ้นโดย Benz Thonburi หรือธนบุรีพาณิชย์นะคะ
อา
แล้วก็บอกค่ะลูกค้า Benz Thonburi รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์เพียงใช้โค้ดส่วนลดที่ได้รับจากทาง เอส เอ็ม เอส ใช้ได้ หนึ่ง ครั้ง ศูนย์จุดสอง สอง ที่นั่ง สิทธิจำนวนจำกัดนะคะ ช้าหมดอดฟังนะคะแม่มารายมาแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สิบเอ็ดตุลาคมนี้ที่ Impact Challenger Hall เมืองทองธานีเริ่มการแสดง
พบกันนะ ค่ะ
สองทุ่มตรงแม่มารายมาแล้วค่ะ บัตร เจ็ดพันห้าร้อย เก้าพัน หมื่น สองหมื่นห้า สองหมื่น ค่ะ แม่มารายมาแล้วค่ะ
แต่ได้ข่าวว่าเต็มนะพี่นะรีบไปเลยนะคะ
ค่ะ ไปชมเลยพี พี มาเปิด Opening Act ค่ะ
เดี๋ยวหนูใส่สีชมพูไปเลยดีไหมอาจารย์
ดีค่ะ
ดีฮะ